สวัสดีครับ บริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM ครับผมวันนี้เรามา รีวิวแนะนำนะครับ เป็นตู้ control ที่ใช้ในการควบคุมระบบเปิดปิดแสงสว่างนะครับผมเป็นหลอด HI BAY นะผม หลอด HI BAY ก็ใช้สำหรับพวกอาจจะเป็น ในโกดังนะครับ หรือ โรงงานลูกค้าหรืออะไรพวกนี้นะผม หลอด HI BAY ของลูกค้าเนี่ยก็จะมีขนาด หลอดละประมาณ 150 วัตต์ นะครับ โดยจะมีทั้งหมด 16 หลอดนะผม โดย ที่ลูกค้านะครับผม ให้เราออกแบบมานี้ก็คือให้เปิดปิดเนี่ย ทั้งหมด จะมีทั้งหมด 6 โซนนะครับผม แล้วก็ไฟที่จ่ายเข้ามานะครับเป็นระบบไฟ 3 เฟส ซึ่งไฟ 3 เฟสก็ อาจจะเป็นไฟ 380 โวลต์นะครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็มาจ่ายเฉลี่ยออกนะครับผมก็คือ ใน 1 เฟสเนี่ยให้จ่าย 2 โซนนะครับ ก็จะเป็น 6 โซนพอดีเลยนะครับผม ส่วนใน 1 โซนนี้ก็จะมีคุมหลอด HI BAY 150 วัตต์จำนวน 3 หลอด นะครับ แล้วก็จะมีบางโซนที่เป็น HI BAY เนี่ย150 วัตต์ประมาณ 2 หลอดนะครับผมก็คือประมาณนี้นะครับ เป็นการเฉลี่ยโหลดของลูกค้านะครับผมแล้วก็ เอาไปต่อใช้งานตามจุดต่างๆนะครับผมที่ลูกค้าเอาไปติด เอาไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะใช้เป็นฟังก์ชันนะครับผมฟังก์ชันมี 2 ฟังก์ชันก็คือมี auto และ manual manual สามารถเปิดปิดได้จากตัวหน้าตู้ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น auto นะครับผมจะติดพร้อมกันนะครับผมหลอดจะติดพร้อมกันในกรณี timer นะครับถึงเวลาในการสั่งเปิด นะครับผมตู้นะครับผมดีไซน์มาเป็นตู้เหล็กกันน้ำมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผมแล้วก็ เป็นกระจกด้านหน้านะครับเป็นฝา2ชั้นกันน้ำติดตั้งแบบ outdoor ได้นะครับผมหรือ ติดตั้งภายนอกนะครับสามารถติดตั้งภายนอกได้เลยนะครับด้านหน้าเป็นกระจกตัวนี้นะครับผมเปิดเข้ามาก็จะเป็นฝาอีกฝาหนึ่ง ที่เป็นฝา operate นะครับแล้วก็ โชว์การทำงานของหลอดแต่ละโซนนะครับด้านบนโชว์หลอดไฟที่มาจาก3เฟส RST นะครับผมแล้วก็ด้านล่างตัวนี้ จะเป็นการโชว์ในเรื่องของการจ่ายไฟออกไปนะครับผมว่าสถานะนะครับผมโซนไหนเปิดอยู่บ้างนะครับก็จะสามารถรู้ได้เลยในกรณีการเปิดแบบ manual แบบนี้นะครับผมสามารถเปิดได้ทั้ง manual และ auto นะครับผม manual ก็สามารถบิดมานะครับผมบิดมา ทางด้านซ้ายคำว่า manual ตัวนี้นะครับมันก็จะสั่งเปิดให้เรา นะครับตัวนี้เราอยากจะเปิดโซนไหนเราสามารถ manual ได้เลย นะครับผมหรือถ้าเป็นคำสั่ง auto นะครับผมก็จะเป็นระบบ timer ภายในตู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เราเปิดมา ได้ในตู้ตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บสายลงรางนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเก็บสายลงรางเป็น ระบบของบริษัท ASP ที่ทำ แบบนี้เพราะว่า ง่ายในการแก้ไขวงจรหรือเพิ่มเติมนะครับผมเราสามารถ เปิดรางแล้วก็เพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บสายลงรางได้ นะครับผมเป็นการง่ายในเรื่องของการ อนาคตอาจจะเพิ่ม อุปกรณ์อะไรเข้าไปก็คือทรงสวิตช์อะไรพวกนี้เพิ่มเข้าไปได้นะครับผม ด้านบนตัวนี้นะเป็นไฟ3เฟสจ่ายเข้ามาก็คือ ไฟการไฟฟ้ามา3เฟสก็เข้าด้านล่างตรงนี้เลย Input RST neutral ground นะครับมาทั้งหมด 5 เส้น กาวจะมีการลิงก์ไปที่ ด้านขวาตรงนี้จะเป็น bar ground นะผมเราสามารถเอา bar ground เนี่ยตามจุดหลอดต่างๆเนี่ยมาจ้ำเข้าที่บาร์ตรงนี้ได้เลย นะครับก็ง่ายขึ้นนะผมตัวนี้แล้วก็ ด้านล่างนะผมถ้ามี Input แล้วต้องมี Output นะผมอันนี้ Input อันนี้ Output Lighting นั่นก็คือต่อไปที่หลอด HI BAY 150 วัตต์ นะครับ โซนละประมาณ 3 หลอด นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 โซนนะครับ บางโซนก็จะเป็น 2 หลอดนะครับ ประมาณนี้ก็จะมีทั้งหมด 6 โซนให้เราต่อนะครับผม เราก็มาเข้าเลยนะครับ 2 สายเป็น line กับ neutral นะครับผม ก็จะมีการแบ่งโซนมาสังเกตว่า เดี๋ยวเรามาดูที่ matrix ก็ได้ matrix เนี่ยจะสังเกตว่ารับมาจาก เบรกเกอร์ตัว main ด้านบนตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ main ด้านบนตัวนี้ก็จะมา3เฟสเราก็เฉลี่ยมาตัวนี้ก็จะใช้เฟส R เฟส R ก็คือน้ำตาลตัวนี้นะครับ มาใช้คู่นี้ แล้วก็ S เป็นสีดำใช้คู่นี้นะครับผม T เป็นสีเทาใช้คู่นี้ นะครับ ก็จะเป็นการเฉลี่ยโหลด แต่ละเฟสออกมาใช้งานนะครับมาจ่ายโหลด แบบนี้นะครับผม ต่อใช้ได้แบบ เฉลี่ยโหลดกันไปนะครับ เพราะว่า ไฟ3เฟสนะครับ เป็น input ของลูกค้าที่เข้ามา ด้านบน มีเบรกเกอร์ control นะครับผมเบรกเกอร์ control ก็เป็นเบรกเกอร์ที่ใช้ในการ control วงจรในตู้นะครับ ก็จะใช้เบรกเกอร์ตัวที่ 4 ตัวนี้นะครับ ส่วน 3 ตัวนี้โชว์หลอดหน้าตู้นะครับผม โชว์หลอด ส่วน timer ตัวนี้เป็นแบบอนาล็อก 24 ชั่วโมงนะครับผมเราสามารถ ตั้ง นะครับเวลาไว้ก็คือ 6 โมงเย็นให้มันเปิด 6 โมงเช้าให้ปิดอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ทุกวันเลย เวลาเดิมๆทุกวันที่เราตั้งเอาไว้นะมันจะเดินวน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ ลองปิด ระบบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเซตค่าไว้ก็คือ จะให้มันทำงาน นะครับผม ตั้งแต่6โมง นะครับผม6โมงจน6โมง ถึง6โมงเช้านะผมตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าแล้วเราจะเซตตัวนี้ไว้ก่อน นะครับ18นาฬิกาก็คือเดี๋ยวให้มันทำตั้งแต่18นาฬิกาเลย นี่นะผม ไปจนถึง6โมงเช้าโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเรา off เบรกเกอร์ลงนะครับ สมมุติว่าเรามีการจ่ายไฟเข้ามาครั้งแรกแล้วกันนะครับ ก็คือเราติดตั้งตู้เสร็จนะครับผมติดตั้งตู้เสร็จปุ๊บ จ่ายไฟมาที่ตู้แล้วนะครับผมตอนนี้หลอดยังไม่มีอะไรติดขึ้นมานะครับ ไฟมารอตัวนี้หมดแล้วนะครับ มารอที่หัวเบรกเกอร์ main เรียบร้อย คราวนี้เราก็ทำการ อาจจะ on power เข้าไปก่อนนะครับ on power เข้าไป3เฟสเข้าไปแล้วก็มาไล่ on ตัวนี้นะครับผมไล่ on เบรกเกอร์ตัวนี้ ถ้าเรา on ปุ๊บหลอดไฟ เฟส R ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเป็นการเช็คเฟสให้เรานะครับ เฟส S นะครับเฟส T นี่นะผมก็คือจะติด 3 หลอดแบบนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เบรกเกอร์ control นะครับมันก็จะไปเลี้ยงในเรื่องของ TIMER นะไปจ่ายให้กับ TIMER นะผมแล้วก็ตัวนี้เองเดี๋ยว เราสามารถที่ทำการ on ในโหมดของ manual ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็บิดสวิตช์ไปที่ manual ได้เลยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ไฟมานะครับ3เฟสตรงนี้มาครบที่3เฟสตรงนี้นะผม แล้วก็ตัวนี้ยังไม่มีไฟมาเพราะยังไม่มีการจ่ายออกมานะครับ ที่เราจะต้องต่อไปที่หลอดนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่ทำการเปิด on นะครับผมพอเปิด on ปุ๊บไฟก็จะวิ่งมานะครับผ่านชุด magnetic วิ่งออกมาตัวนี้มาจ่ายนะครับ line กับ neutral นะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟ high bay นะครับหรือสปอตไลท์ต่างๆนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเอาไปใช้กับพวกสปอตไลท์หรือว่าหลอดไฟแสงสว่างอื่นๆเนี่ยก็สามารถต่อได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราก็ on ด้วยระบบ manual ทั้งหมดนะครับ เราอยากจะเปิดโซนไหนก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาลองวัดดูนะครับ นี่นะครับผมมันก็จะมาครบทุก ลายเลยนะครับผมก็ถึงตัวนี้นะครับ6โซน นี่นะผม6โซนไฟก็ออกมาเรียบร้อย อันนี้คือโหมดของ กรณีของ manual นะครับผม เราอยากจะเปิดโซนไหนปิดโซนไหนก็ได้นะครับ เป็นแบบอิสระเลยนะครับผมประมาณนี้ นะครับ อยากจะเปิด อยากจะปิด ได้หมด นะครับผมนี่นะครับ อยากจะเปิดแบบสลับ manual เฉพาะ3โซนอีก3โซนสลับกันอย่างนี้ก็คือให้เป็น auto อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะ test ให้ดูเลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราลองบิดไปที่คำสั่ง auto กันดูนะครับผมซึ่งคำสั่ง auto เนี่ย มันจะต้องคำสั่งมาจากตัว timer ซึ่ง สมมติว่า timer มัน เดินไปนะผมยังไม่ถึงเวลาในการทำงานนะครับผม เดี๋ยวเราจะหมุนไปก่อน ให้มันไปอยู่สักประมาณ 17 นาฬิกาหรือประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย6 โมงก็คือ 18 นาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวให้มัน6 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวให้มันเปิดให้เรา เพราะฉะนั้นหน้าตู้เราจะต้องเปิดเป็น auto ไว้ ถ้าเราจะใช้คำสั่งจาก timer นะครับเราก็เปิดตัวนี้เอาไว้เลย พอเปิดไว้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ หมุนตัว timer ตัวนี้นะครับ หลอกมันว่าให้มันเป็น6 โมง 6 โมง 6 โมงเย็นนะผม เราจะหมุนไปนะผมสังเกตหลอดไฟหน้าตู้นะครับ นี่นะผมพอมาถึง6 โมง เย็นแล้วเนี่ย 18 นาฬิกาแล้วนะครับ หลอดไฟก็จะติดพร้อมกันทั้งหมด 16 ดวงนะครับ หรือ 6 โซนเนี่ยจะติดพร้อมกันหมดเลย นะครับ หลอดที่เรามาต่อไว้ทั้งหมดก็จะติดพร้อมกันแบบนี้ นะครับ พอมันถึงเวลานะครับ มันเดินไปนะครับ จนถึง 6 โมงเช้านะครับผมจาก 18 นาฬิกา6 โมงเย็นเนี่ย จนไปถึง 6 โมงเช้าเนี่ยเราก็ ไม่จำเป็นจะต้องมาเดินเปิดปิด ถ้าเกิดเรา manual เราต้องมาเปิดปิดเองบางทีก็ลืม แต่พอเรามีระบบ auto เนี่ย พอสว่างครับ 6 โมง นะครับผมพอ 6 โมง เช้าเมื่อไหร่หลอดไฟก็จะดับให้เราแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สมมติว่ามันเดินไปนะครับ ถ้ามันติด 6 โมงเย็นนะครับ ถ้ามันเดินไปถึง 6 โมงเช้า ปุ๊บมันก็จะดับแบบนี้ นะครับ ก็คือหลักการทำงานของ timer นะครับ ส่วน สมมุตินะครับผมเรา อยากจะตั้ง auto เอาไว้ อย่างที่บอกไปนะครับ เราตั้ง auto ไว้เฉพาะโซนที่ เราต้องการใช้งานด้วย timer เลยกันนะครับผมอยากให้มันติดเฉพาะโซนที่เราเลือกเอาไว้ให้เป็น timer เราก็ ตั้งเฉพาะโซนนั้นก็เช่นตัวนี้โซนที่2 4 แล้วก็6เนี่ยให้มันเป็น auto นะครับด้วย timer ส่วนตัวนี้เป็นแบบ manual ก็ได้หรือ off เอาไว้ก็ได้นะครับ1นะครับผม1 3 5ให้เป็น manual แบบนี้ แล้วก็2 4 6ให้เป็น auto ก็ได้นั่นเดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้ก็คือ ถ้าสมมติว่ามันถึงเวลาเนี่ย โซนที่เราเลือก timer ไว้มันก็จะติดขึ้นมา สังเกตนะผม นี่นะผม มันก็ติดเสริมขึ้นมาแบบนี้ ในกรณีถึงเวลาในการสั่งเปิด แล้วก็พอมันหมดเวลาก็ปิดแบบนี้ นะครับ ก็คือประมาณนี้เลย นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับเราไปประยุกต์ใช้นะครับ การใช้งานว่าเราอยากจะเปิดโซนไหนบางที โซนที่เราจำเป็นต้องเปิดแบบ manual ค้างเอาไว้ก็มีนะครับ เช่นโรงงานตามจุดต่างๆ ต้องมีเอาไว้ ส่วนถ้าเป็นโซนตัวนี้อยากจะให้ทำงานแบบ auto ก็เช่น อาจจะเป็น รอบๆโรงงานให้เปิดเป็นเวลาก็ได้อะไรอย่างนี้นะผมเราสามารถ ออกแบบได้ ไอตัวที่ตั้งด้วย timer ก็อาจจะแบบเป็นไฟแสงสว่างรอบโรงงาน ส่วนถ้าเป็น manual ตัวนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เรา เครื่องจักรอยู่ทำงานอยู่หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเราสามารถดีไซน์ได้หมด เราจะเปิดแบบไหนก็ได้นะครับ เราอยากจะเปิด 3 โซนแรกเป็น manual 3โซนสุดท้ายเป็น auto ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองดูกัน3โซนสุดท้ายนะครับถ้าเวลาเดินถึงก็จะเปิด พอมัน ถึงเช้าปุ๊บก็ปิดอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถเลือกได้หมดอิสระเลยนะครับผมการดีไซน์ระบบนี้มาก็ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งานของลูกค้านะครับเราดีไซน์ให้ ฟังก์ชันค่อนข้างจะ หลากหลายนะครับผมในการเอาไปใช้งานนะครับเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ ตัว timer นะผมตัว timer ด้านในตู้เนี่ยเป็น timer แบบ มีแบตเตอรี่ backup นะครับซึ่งไฟดับอะไรพวกนี้เราไม่ต้องมาตั้งเวลาใหม่นะครับไฟดับเป็นวันเป็นเดือนก็ยังอยู่ได้นะครับผม เราไม่ต้องไปเซตเวลาใหม่นะครับผมนอกจากตัวแบตเตอรี่ของ timer จะเสื่อมหรือมีปัญหาใช้ไปหลายๆปีพวกนี้ก็อาจต้องเปลี่ยน timer แค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับผมก็วันนี้มารีวิวนะครับแนะนำตู้ควบคุมระบบแสงสว่าง HI BAY หรือว่าพวกสปอตไลท์ต่างๆนะครับสำหรับโรงงานใครจะไปใช้คุม หลอดไฟสปอตไลท์ต่างๆนะครับเป็น สวนสาธารณะก็ได้นะครับผมหรือไฟรอบๆบ้านรอบๆโรงงานก็สามารถใช้ตู้ control ระบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับก็วันนี้เนี่ยครับผมก็คือมารีวิวแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จะมีตู้อื่นๆอีกมากมายที่เรามารีวิวนะครับก็ตัวนี้ก็จะเตรียมส่งลูกค้านะครับมีหลายเจ้าที่สั่งเอาไว้มีหลายรูปแบบสามารถไปดูติดตามได้ในช่อง YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับมุมขวาล่างคลิปวิดีโอจะมีโลโก้นะครับกดติดตามตรงนั้นได้เลยนะครับผมหรือถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผมเราจะมีคลิปใหม่ๆลงมาให้นะครับผม ศึกษาแล้วก็มีระบบอื่นๆอีก smart control นะครับเปิดปิดผ่านมือถืออะไรพวกนี้นะครับคุมปั๊มคุมอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ นะครับผม ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับสวัสดีครับ